หน่อไม้ไร่นะคะ
หน่อไม้ไร่นะคะ จะแกง
เออ กลางวัน
แกงกินตอนกลางวันนี่แหละ
เออ ใส่เห็ด
ก็หน่อไม้ หน่อไม้สังไพร
เออ
หน่อไม้สังไพรแกงใส่หน่อไม้ไร่
เออหน่อใหญ่หวานหวานอ่อนๆ
หน่อสวยๆงามๆเออแกงหวานๆ
เออ เออ เอาลง
แล้วก็ใส่เห็ดด้วยนะคะ
เออ
ใส่เห็ดด้วยแกงใส่เห็ดดินขาว
เออ
เห็ดดินขาวดอก ดอกตูมเบ้อเร่อเลย
เอองาม
ตูมใหญ่ๆ แกงใส่กันอร่อยดี
เออ เออ เอาหน่อไม้ไร่ออกจากคุวางใส่พาข้าว ก็จั่งเห็น เออ
แกง แกงหน่อไม้ หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่ที่
เออ ทุ่งนา
ที่ที่ทุ่งนาเจ้าเจ้าของนี่แหละ
อืม
ปลูกไว้ ปลูกไว้ถ้ากิน ถ้าแกงถ้าต้ม
เออ
อืม
อืม
หน่อไม้ แกงหวานหวานอร่อยดีหอมหอมหน่อไม้
เออ เออ
หน่อไม้ไร่
เออ แกงกลางวัน
ทุ่งนาของเรานี่แหละ
แซ่บ
แกงร้อนๆก็ซดกินอร่อยอร่อย
อืม อืม หน่อไม้ไร่นะคะ หน่อไม้ไร่กับหน่อไม้อิหยังก่อแม่นี่ สร้างไพรนะ
หน่อไม้สร้างไทย
เออ
หน่อไม้สร้างสร้างไทย
แล้วก็ผักขี้เหล็กนะคะ
กับผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กก็จะแกงเนาะ
เออ
ปลาจอกงัว
เออ
อืม
โอ้ยมีดบอกเข้าเออ
ใบยะนางก็คัก โอ๊ย
นี่นางมันคือฟันได้วะ
งามงาม เมื่อเธอมันจะปวดแขนบัดนี้
อืม
เห็ดดอกใหญ่ดอกเดียว
อืม ลุกได้บ่สั่นกับวัดบ่เนาะ
อืม เดี๋ยว
แกงกิน
เออ
กลางวันเนี่ยอร่อยดีนะคะ
เออ เออ
ถ้าใครได้กินก็อร่อยอร่อย
เออ แซ่บหน่อไม้ไร่
อืม
อืม
หน่อไม้ไร่
อืม อ๋ออีน้องหมีมานอนแท้ นั่นน่ะเอิ้นแหน่ หมีน้อยเอ
น้องหนู้
ย นอนแท้ลูกข้อย
น้อยมันซับซับโอเค
ถ้านอนเพิ่นคือโพดแต่น้องหมี
เห็นอยู่ห้อยมันซับอยู่ ที่โตของเขา
บ่
มันมีสามกอสองสามกอหน่อไม้ไร่กอใหญ่ๆ
บ่ เออ ก็ไปแกงให้ย่องอย่านาง
มีดบอกเขา
เออ ตำรวจก็ได้เฮ็ดหลายบ่
ได้อยู่
ใครตัวเก่งอยู่
ขี่รถไปนะแม่แป้งสิ
บ่
เออ
เห็นแวบๆอยู่
ได้เสียงรถอยู่ตรงนี้
บ่ได้เสียเงินเลยเนาะ
อืม
ดวงดี
แป้งแป้งไปหน้า
เออ
ขี่ไปนะแม่
เออ บ๊ายบายซะ
บ๊ายบายจ้า
เออ
มากินหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อจ้าเด้อ
เออ
แกงอร่อยอร่อยแซ่บนัว
เออ เอาแล้ว